สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่จำด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่จำค่ะซื้อรถกับพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีครับก็บริการดีครับ
เจอพี่นัทที่ไหนคะพี่
งาน Motor Expo ครับ
ไปเจอที่นู่นแล้วจองที่นู่นเลยหรือว่า
จองที่ กลับมาจองที่นี่ครับแต่ว่าภายในช่วงงาน
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีครับก็ เป็นกันเองดี
เมื่อกี้ไปดูตัวรถมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะตัวรถ
ก็คิดตามที่คิดไว้ตามที่รีวิวมาแล้วแหละอะไรเงี้ยก็ตรงตามที่ดูมา
ถ้างั้นสอบถามคำสุดท้ายเลยค่ะ คันนี้เป็นคันแรกที่เป็นแบรนด์ฟอร์ดไหมคะ หรือว่า
ใช่ครับคันแรกที่เป็นฟอร์ด
เคยใช้มาแล้ว ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่จำ
ก็คือเทียบเทคโนโลยีกับเจ้าอื่นแล้วมันดูใส่มาให้เต็มมากกว่าคือเจ้าอื่นเขาก็จะกัก อะไรอย่างเงี้ยคือก็รู้สึกว่าแบบ คือในราคา rate ที่เท่ากันมันก็ควรจะใส่มาให้หมดได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอเคได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดอาร์เมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ ได้คำติชมจากทางลูกค้าแล้วค่ะ เดี๋ยวทางให้กับที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ บอกอะไรถึงลูกค้าของเราด้วยค่ะ
ได้ค่ะนัทก็ขอบพระคุณพี่จ๊บมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจให้นัทดูแลรถใหม่ครั้งนี้ ก็ขอให้พี่จ๊บนะคะเฮงๆรวยๆเป็นรถขนเงินขนทองขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณพี่จำอีกทีค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>